สีแดง โอเคไป
สถานีสวนสนประดิพัทธ์นะคะทางก็ทำใหม่นะคะ จากหัวหินมา เสียเงินแค่2 บาท นี่นะคะ คนนำทางของเรานะคะ มีหน้าที่หอบหิ้วสัมภาระนะคะ สัมภาระเมียเยอะก็งี้ละค่ะ หนักครับ เอาน้ามาถือให้ค่ะ โอ้มันก็ทำนานแล้วนะที่รักเนี่ยเหล็กเหลิกมันก็เก่าแล้วนะทำไมบอกใหม่อ่ะ ที่ยักษ์คิดไปเอง เอ้าทำไมเขาปิดล่ะ
อืม
อ่ะดูนี่ก่อนไหม ไป เดินผ่า ลงดงหญ้า
เอ๋
ปิดเหรอ ไปสิ
ไม่ไม่ดูเหมือนปิด
อ้าว ด้านข้างนั้นเข้าได้ป่ะไม่ได้ เอาปิดย่า โอ้ no ปิด <laughs> ซ้ำเมื่อไหร่ มีรูให้เข้านะคะ เดินไปค่ะ แล้วเวลาเรากลับต้องไปขึ้นตรงไหนอะตรงนู้นหรือตรงนี้ โอ้ no แดด แดด เราต้องเดินไปทางไหน
ดูตรงนี้
เลี้ยวซ้าย
อ๋อไม่ใช่ ปิดมีเศร้าเลยเนี่ย
ปิดอะไรมันมี รถนำเที่ยวมาอยู่วันนี้ เดี๋ยวเราจะมาพักซีพายนะคะ เดินไปทางนั้นสิ
เรียก ไม่เอาร่มเหรอ
เนี่ยมือไหนแล้วเนี่ยที่ยังไม่เอาร่มเนี่ยมือไหน มือก็มีแค่นี้ก็บอกอย่าเพิ่งถ่าย
อ่ะมีอย่างเดียวแค่